รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับแฟรี่และรายการกูรูสปอร์ตค่ะ และในช่วงกูรูอินไซต์วันนี้แฟรี่มาหาตัวตนของตัวเองค่ะ เพิ่งรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแท้จริงอยากจะเป็นนักกีฬามาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ วันนี้ค่ะน้องๆคนไหนนะคะมีความฝันอยากจะเป็นนักกีฬาแล้วก็รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะที่อยากจะให้ลูกๆของตัวเองเป็นนักกีฬาแฟรี่ค่ะ เดินทางมาอยู่ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ไปค่ะ ไปสมัครเรียนพร้อมๆกับแฟรี่กันเลยดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเตรียมห้องประชุมห้องจัดงานต่างๆแล้วก็เตรียมสถานที่สอบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
พอดีขอรบกวนเวลานะคะท่านผอคะ
ครับ
พอดีว่าจะมาสมัครเป็นนักเรียนโรงเรียนกีฬาค่ะ ได้ไหมคะ
โอ้ช่วงช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้ก็กำลังดีพอดีฮะครับเพราะว่าขณะ
ค่ะ เออกำลังดี คือเวลาเนี่ยกำลังดีค่ะ
อ่าขณะนี้คือเราเตรียมโครงการเพื่อจะเปิดรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านกีฬา
ค่ะ อ๋อ อืม
ครับผมครับ
อุ้ยหนูนี่ฟิตมาก พอได้ไหมคะ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ฮะอายุอาจจะเกินนิดนึงครับพอดีเราเราเรามีโครงการเปิดนะครับรับนักเรียนในปีแรกเนี่ย
ค่ะ ทำไม แหม ค่ะ อืม
จบชั้นประถมปีที่หก
อื
เข้ามหนึ่ง
แหมเกินมา สามสี่ ปีเอง เสียดายจังเลย ถ้ารู้จักกันเร็วกว่านี้ก็คงจะดีนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะ แฟรี่ก็อยู่กับท่านผอ.โรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่นะคะ คือท่านผอ.ยุทธพรวงศ์วิชิตนั่นเองค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หรือว่าอาจารย์ออสเรียกท่านผอ.แล้วกัน
ครับผม
ได้แบบว่าเป็นตำแหน่งในโรงเรียนแห่งนี้
ครับ
พูดถึงค่ะโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเขามีวัตถุประสงค์หรือว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับที่จริงแล้วในประเทศไทยนะฮะมีโรงเรียนกีฬาในสังกัดสถาบันการพละศึกษาเนี่ย
ค่ะ
สิบเอ็ดแห่ง
สิบเอ็ด แห่ง
ครับแห่งแรกก็คือที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
แล้วก็ในปีต่อมามีการขยายเพราะว่ามีความต้องการเรื่องของการพัฒนานักกีฬาสู่ความเป็นเลิศในระดับชาติมากก็ได้เปิดอีกสองแห่งก็คือที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายกและก็ที่ภาคเหนือตอนบนก็คือที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเชียงใหม่นี่ก็ถือว่าเป็นแห่งที่สิบสามของประเทศไทย
อืม อืม ค่ะ อ๋อ ของประเทศไทย
ที่สังกัดในสถาบันการพละศึกษา
โรงเรียนแห่งนี้นี่ตั้งอยู่บนพื้นที่นี่กี่เท่าไหร่ดีคะอาจารย์
เอ่ออยู่ในพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ครับ
ร้อยยี่สิบไร่โหก็กว้างมาก
ครับผมครับ ครับเป็นเป็นอ่าศูนย์พละศึกษาเดิมของกรมพละศึกษาครับ
อ๋อแสดงว่าก็จะมีพื้นที่เนาะเพียงพอต่อการฝึกซ้อม
ครับ
แล้วก็ได้มาตรฐานอย่างที่ท่านผอบอก
ใช่ครับครับเพราะว่าเพราะในพื้นที่จริงๆเนี่ยเอ่อถ้าเป็นโรงเรียนทั่วไปเนี่ยเขาจะเป็นห้องเรียน
อืม อืม
แต่ของเราเนี่ยห้องห้องเรียนเราคือสนามกีฬา
ค่ะ
ดังนั้นสนามกีฬาเรามีแปดกีฬาเนี่ยมันต้องมีประมาณแปดกีฬา
โอ้โห
มีสนามมีโรงฝึกซ้อมมีโรงยิมเนี่ยแปดโรงที่ที่ต้องใช้ฝึกซ้อมในพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบไร่นี้
มันก็เลยต้องต้องใหญ่พอสมควรเพื่อรองรับกีฬาทุกประเภทที่ว่ามาทั้งแปดแปดประเภท
ใช่ครับครับ ใช่ ครับ ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยค่ะมันอย่างที่อาจารย์ได้บอกนะคะหรือว่าผอเนี่ยได้บอกนะคะว่าคือเรามีโรงเรียนกีฬาในประเทศไทยเนี่ย
อืมครับ ครับ
หลายหลายแห่งและอันนี้เป็นแห่งที่สิบสาม
ครับ ครับ
แต่ละแห่งเนี่ยเขามีการคัดเลือกกีฬาแต่ละประเภทเพื่อมาอยู่ในโรงเรียนของเราไงคะคือแต่ละที่ก็มีกีฬาที่มาบรรจุไม่เหมือนกันใช่ไหมที่ฝึกสอน
ถูกถูกต้องครับ
โอ้
อ่าตามตามจริงๆเนี่ยอ่าก่อนที่เราเราจะมาที่เชียงใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องได้มีการประชาวิจารณ์มีการมาสอบถามในความที่อ่าสังคมในเชียงใหม่เขาอยากเปิดกีฬาอะไรบ้างก่อนนะครับความต้องการของภูมิภาคก่อนนะครับแล้วเราก็เอาไปรวมกับโรงเรียนกีฬาที่เปิดก่อนแล้วเช่นโรงเรียนกีฬาสุพรรณโรงเรียนกีฬานครสวรรค์โรงเรียนกีฬาอุบลเนี่ยเขาเปิดแล้วเนี่ยเขาเปิดอะไรบ้างอยากให้เป็นหลากหลายในสถาบันการพละศึกษาเนี่ยอยากให้กระจายกีฬาออกมาทุกภูมิภาค
เออ อืม อืม ค่ะ อ้อ
แล้วภูมิภาคไหนที่เขามีมีมีความเข้มแข็ง
อ๋อ ค่ะ
ชุมชนมีความเข้มแข็งแต่ละกีฬานั้นนะก็จะมาเปิดในกีฬาในส่วนที่ที่เราเราเปิดอยู่
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อด้านในดีกว่าค่ะอาจารย์คะไปค่ะ
ครับครับ
ทีนี้อยากรู้จักคำว่าโรงเรียนกีฬาคือมันจะแตกต่างหลักสูตรการเรียนกับโรงเรียนธรรมดาทั่วไปยังไงบ้างคะที่เปิดเปิดมาทั้งหมด
โรงเรียนกีฬาเนี่ยก็คล้ายๆกับโรงเรียนสามัญทั่วไปในการเรียนหลักวิชาการ
ค่ะ อา
แต่ในช่วงบ่ายเราจะเน้นเรื่องของการฝึกทักษะกีฬา
อืม
โดยเฉพาะกีฬาที่เราเปิดสอนเนี่ยมีอยู่แปดกีฬาเนี่ยใครเป็นนักกีฬาจักรยานก็จะไปฝึกจักรยานโค้ชก็จะพาไปฝึกตามรูปแบบของเขาใครเป็นนักกีฬาเรือพาย
ค่ะ อ๋อ อ๋อ พายเลย
ก็จะต้องไปฝึกเรือพายทักษะตามตามหลักสูตรที่เราเปิดสอนครับ
โห อืมคือตอนเช้าเราเรียนวิชาการทั่วไปพ
ใช่ครับผม
อตอนเย็นปุ๊บก็แบกจักรยานกันไปอีกคนก็แบกเรือไปต่อ
อ่าครับใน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 ช่วงบ่ายฮะในในช่วงบ่ายเราแบ่งแบบครับผมครับ
ค่ะ ก็ช่วงบ่ายก็ไปเรียน ในสิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะเป็นนักกีฬาตรงนั้นคือหลักสูตรจะเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ค่ะเขาจะมีฝึกอบรมกีฬาประเภทอะไรบ้างคะผอคะ
เอ่อเราเราเปิดอยู่แปดชนิดกีฬานะฮะเอ่อ
แปดชนิดกีฬา
มีอันดับแรกก็คือมีเรือ
เรือนี้แหละ
เรือเรือพายนะครับ
อ่า
จักรยานถนน
ค่ะ
จักรยานภูเขาเสือเสือภูเขานะครับแล้วก็มีเบสบอล
อืม เบสบอล
มีกีฬาแฮนด์บอล
แฮนด์บอลด้วย
มีกีฬายิมนาสติก
หูยหลายอย่างจังเลย
มีกีฬาเทนนิส
ค่ะ
และอันสุดท้ายก็คือกีฬาวูซู
วูซู วูซูคืออะไรคะ
วูซูเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ที่คนคนคนจีนนะคนจีนเขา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 ฝึกกันอย่างเช่นลำไทเก๊กกังฟูพวกนี้เอามารวมกันเป็นวูซูพวกนี้ครับเอามาฝึกแล้วก็โรงเรียนกีฬาทุกแห่งก็เป็นโรงเรียนลักษณะโรงเรียนประจำ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช้ทุนรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ก็คือมีแจกตั้งแต่เสื้อผ้าการเข้ามาอยู่มีหอพัก
อืม
มีอาหาร
คือถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็นเด็กนักเรียนที่แบบฟังอยู่เพิ่งจบการศึกษาประถมหก
ครับ
อยากจะเข้าเรียนโรงเรียนกีฬาบ้างเพราะมันก็ทั้งฟรีทั้งดีขนาดนี้ต้องทำยังไงคะ
ครับ ครับ เอ่อหนึ่งนะครับก็คือมีความอ่าเป็นเป็นนักกีฬาในในชนิดนั้นๆนะครับแล้วก็สองนะครับมาฝึกกีฬาแล้วก็มาสอบแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเราเมื่อสอบผ่านกระบวนการของทักษะกีฬาแล้วเนี่ย
อืม อืม อืมอืม ค่ะ อืม
ต้องไปตรวจโรค
ค่ะ
ตรวจโรคในบางโรคบางชนิดเนี่ยไม่สามารถจะพัฒนาเด็กเข้าสู่ถึงขีดสูงสุดของร่างกายได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่แต่ตรงนี้เราไม่ได้มาตัดตัดสินที่ผม
อ๋อ ค่ะ
ตัดสินที่คุณหมอคุณหมอจะมีการตรวจเอ็กซเรย์ตรวจร่างกายตรวจพวกนี้ครับตรวจเลือดพวกนี้ครับครับก่อนที่จะเข้าเรียน
อืม ค่ะอืม ก่อนที่จะเข้าเรียนก็คือต้องต้องตรวจด้วยแล้วก็สอบด้วย
ครับผมครับ
ใครถึงเกณฑ์ผ่านแล้วก็น่าจะพัฒนาไปเป็นนักกีฬามืออาชีพมีความเป็นเลิศได้
ครับ ใช่ถูกถูกถูกต้องครับ
ก็เข้าสู่โรงเรียนแห่งนี้ได้เลย
ใช่ครับ
คือก่อตั้งมาเพื่อบ่มเพาะนักกีฬามืออาชีพเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็จะต้องคัดสรรเพื่อให้มีความเป็นเลิศแล้วก็ไปสู้กับชาติอื่นๆได้ด้วย
ถูกถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้องครับได้ใช่ครับครับครับ
อ๋อ ทีนี้อยากจะรู้ว่าหลักสูตรที่เตรียมมาเอาไว้เนี่ยค่ะ
ครับ
เพื่อให้นักกีฬาได้พัฒนาตัวเอง
ครับ
มันยากง่ายหรือว่าพอมีความเป็นไปได้ยังไงที่จะทำให้นักกีฬาก้าวไปสู่สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้คะ
ครับ คืออันดับแรกนะที่พอเราตั้งโรงเรียนกีฬาเนี่ยฮะเราก็จะมองเรื่องของศักยภาพของของที่พักอาศัย
ค่ะ อ่า
หนึ่งถ้าเด็กมีที่นอนดีมีที่พักดีนะครับสองมีการเป็นอยู่ที่ดีก็คือมีอาหารมีโภชนาการหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเรามีศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อการพัฒนานักกีฬาสู่ความเป็นเลิศเนี่ยมันต้องมีแลบวิทยาแลบวิทยาศาสตร์เพื่อการฝึกซ้อมครับผมครับ
อืม ค่ะ โอ้
อันนี้นี่ทุกโรงโรงเรียนทุกสถาบันที่อยู่ในสังกัดสถาบันการพละศึกษาเนี่ยมีครับ
อื มก็คือจะเอาง่ายๆคือจะสามารถทำให้พัฒนาได้ดีกว่าที่เราทำเองที่บ้านหรือซ้อมเองอยู่กับคนที่ไม่ได้มีความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ถูก ถูกถูกถูกต้องครับ ครับ
คาดหวังยังไงบ้างคะต่อโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้
ในในในเบื้องต้นนะก็คาดคาดหวังว่าอย่างน้อยๆเราได้มาขยายโอกาสนะครับแล้วก็สองให้ผู้ที่มี
ค่ะ อืม
ความสามารถพิเศษเนี่ยได้มาเวเวทีที่เขาอยากมาตรงนี้ขึ้นมานะครับในการฝึกซ้อม
อืม
อาจจะมี เพชรสักเม็ดหนึ่งมันก็ยังดีนะฮะที่อยู่ในภูมิภาคภาคเหนือตอนบนนี้นะครับ
อืม อืม สุดท้ายเลยค่ะอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงน้องๆหรือว่าเยาวชนที่ดูรายการของเราอยู่ให้หันมาใส่ใจเรื่องของกีฬาสักนิดนึงค่ะ
ครับก็ก็อยากฝากเยาวชนนะฮะที่ว่าใช้ความสามารถพิเศษอาจจะค้นพบไม่เห็นในวันนี้นะครับอยากฝึกกีฬาอยากเห็นกีฬาชนิดนี้ครับอายุตามเกณฑ์เนี่ยก็มาฝึกนะครับมาฝึกเพื่อจะได้สู่กีฬาเป็นเลิศนะครับและสมัยนี้กีฬาตอนนี้เป็นเป็นอาชีพแล้วนะครับมีรายได้ชนิดกีฬาบางชนิดกีฬามีรายได้เป็นสามารถเลี้ยงครอบครัวเลี้ยง
อืม อืม โอ
ได้ได้เลยตัวนี้ครับก็ขอฝากเยาวชนนะครับหันมาดูใส่ใจเรื่องกีฬาถึงไม่ได้เป็นนักกีฬาแต่ก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงครับ
้ โอ้จริงนะคะคือสุขภาพก็แข็งแรงด้วยและอนาคตก็อาจจะเป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้เลยก็ได้ถ้าจะติดต่อโรงเรียนแห่งนี้อยากจะแบบอุ๊ยปีหน้าอยากจะพาลูกๆหลานๆเข้ามาเรียนมีที่ไหนรายละเอียดติดต่อบ้างไหมคะ
นักเรียนผู้สนใจนะครับเปิดไปดูในเว็บของสถาบันการพละศึกษาครับ ก็ขอ ฝากขอบคุณนะครับแล้วก็ขอฝากว่า ของของเรานะฮะก็คือมีท่านอธิการปริวัติวรรณกลางนะครับเป็นอธิการที่ดูแลทั้ง
ค่ะ
สิบเจ็ด วิทยาเขตนะครับ
โอ
สิบเจ็ด วิทยาเขตในประเทศไทยนะครับที่เราจะไปสมัครได้และก็สองนะครับโรงเรียนกีฬาอีก
้
สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศนะครับที่เราจะเข้าไปสมัครได้ครับผม
โอ้ โอเคค่ะวันนี้ก็ ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็เผื่อที่จะได้ถ้าย้อนเวลาได้หนูก็จะสมัครนะคะแต่ว่าเสียดายจังเลย
ครับ
<laughs> แต่อย่างน้อยก็ได้มาประชาสัมพันธ์นะคะถึงเรื่องราวดีๆแบบนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นตัวแทนของนักกีฬาทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ สี่ ซึ่งขณะนั้นกรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน และพระองค์ทรงชนะเลิศได้รับเหรียญทองในการแข่งขันเรือใบประเภทโอเค ซึ่งถือได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ทางการกีฬาของประเทศไทย นอกเหนือจากกีฬาเรือใบแล้ว แบดมินตันก็เป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่พระองค์ทรงโปรดปรานมากเช่นกัน และด้วยพระราชกรณียกิจของพระองค์ทางการกีฬา ทำให้เป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลกว่า พระองค์ทรงเป็นนักกีฬาอย่างแท้จริง และทรงสนับสนุนกีฬาจนเป็นที่ปรากฏชัดจนถึงปัจจุบัน และเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้ประชาชนชาวไทยเห็นคุณค่าความสำคัญของการกีฬา ดังนั้นทางการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จึงได้กำหนดให้วันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปี เป็นวันกีฬาแห่งชาติ
วันกีฬาแห่งชาติเป็นวันอะไรที่เป็นวันหนึ่งในในรอบปี ที่จะต้องเชิดชูเกียรติให้แก่นักกีฬาผู้ฝึกสอนเจ้าหน้าที่ทั้งผู้บริหารคือ รางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่ หาค่าไม่ได้หาค่าไม่ได้แล้วเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ทรงได้รับเหรียญทองในกีฬาในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่ก็ถือเป็นวันสำคัญและนักกีฬาของไทยเราก็คือวันนี้ถ้าได้รับรางวัลนี้ก็ถือว่าสุดยอด นะครับ สุดยอดจริงๆแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจให้เขาที่จะต้องเดินต่อ ต้องต่อสู้ต่อ นี่แหละคือการยกย่องเชิดชูเกียรติ
เช่นเดียวกับปีนี้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้จัดงานวันกีฬาแห่งชาติขึ้นซึ่งถือเป็นวันสำคัญยิ่งทางการกีฬาของไทยโดยมีพลเอกธนศักดิ์ ปฏิมากร รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่นเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การที่นักกีฬาซึ่งเป็นตัวแทนของชาติได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจฝึกซ้อมทุ่มเทพลังทั้งหมดในการแข่งขันจนชนะเลิศสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติถือเป็นการเสียสละเพื่อประเทศชาติตามรอยพระยุคลบาทโดยปีที่ผ่านมาคณะนักกีฬาเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมการแข่งขันและนักกีฬาอื่นๆก็มีส่วนทำให้เกิดความสำเร็จในการแข่งขัน ถือเป็นบุคคลที่ได้เสียสละอดทนต่อความยากลำบากในการฝึกซ้อมเพื่อให้ได้ชัยชนะมาสู่ประเทศไทยซึ่งหัวใจหลักของการแข่งขันกีฬาคือนักกีฬา ต้องมีน้ำใจรู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัย สำหรับการประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ทางรายการต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกรางวัลซึ่งได้สร้างชื่อเสียงเกียรติยศด้านการกีฬาให้กับประเทศไทยโดยมอบรางวัลให้กับนักกีฬาและบุคลากรดีเด่นทางการกีฬาเป็นจำนวนสิบประเภทดังนี้ รางวัลนักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่นได้แก่สุภักดิ์ เศรษฐุระนักกีฬาเจ็ตสกีรางวัลนักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่นได้แก่สุทธิยาจิวเฉลิมมิตรนักกีฬายิงเป้าบินรางวัลนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่นได้แก่สินเพชรกลวยทองนักกีฬายกน้ำหนักรางวัลนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นหญิงดีเด่นได้แก่ พานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนักกีฬาเทควันโดรางวัลนักกีฬาอาชีพดีเด่นได้แก่อำนาจรื่นเริงหรือเพชรปอบูรพานักกีฬามวยอาชีพรางวัลนักกีฬามวยไทยอาชีพดีเด่นได้แก่วสันต์อิสลามรางวัลนักกีฬาพิการชายดีเด่นได้แก่เลวัตตานะนักกีฬาวีลแชร์เลสซิ่งรางวัลนักกีฬาพิการหญิงดีเด่นได้แก่อำนวยเวชวิฐานนักกีฬาแบดมินตันรางวัลนักกีฬาพิการดาวรุ่งดีเด่นได้แก่อัญชยาเกตแก้วนักกีฬาว่ายน้ำรางวัลชนิดกีฬาทีมดีเด่นได้แก่ ฟุตบอลทีมชาย ทีมชาติชุดใหญ่ รางวัลประเภททีมกีฬาดีเด่น ได้แก่ กีฬายิงปืน ประเภทปืนยาวท่านอนทีมหญิง รางวัลผู้ฝึกสอนนักกีฬาสมัครเล่นดีเด่นได้แก่ ร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์เสนาเมือง ฟุตบอล รางวัลผู้ฝึกสอนนักกีฬาต่างประเทศดีเด่นได้แก่ มิสเตอร์แดเนียล แฟรี่ โปโลน้ำ รางวัลผู้ฝึกสอนนักกีฬาอาชีพดีเด่นได้แก่ กิติพงศ์พรชาติยิ่งชีพ วอลเลย์บอล รางวัลผู้ฝึกสอนนักกีฬาส่วนภูมิภาคดีเด่นได้แก่ ไกลวันสุภประเสริฐ เทเบิลเทนนิส จังหวัดระนอง รางวัลผู้ฝึกสอนนักกีฬาคนพิการดีเด่นได้แก่ สุเมธมุกดาพิพักษ์ แบดมินตัน รางวัลสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยดีเด่นได้แก่ สมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย รางวัลสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดดีเด่นได้แก่ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรี รางวัลผู้บริหารดีเด่นได้แก่ เนวินชิดชอบ ฟุตบอล และจุตินันท์พิลมภักดี กีฬาคนพิการ รางวัลนักวิชาการดีเด่นได้แก่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เจริญ กระบวนรัตน์ รางวัลผู้จัดการทีมดีเด่นได้แก่ สมชายภูลสวัสดิ์ มวยสากล รางวัลผู้ตัดสินดีเด่นได้แก่ กัลยาสุขใด เทควันโด และรางวัลผู้ทรงคุณวุฒิดีเด่นได้แก่ นิพนธ์ ฮะกีมี และนายวิวัฒน์ วิการโนรส
ดีใจนะครับแล้วก็ดีใจมากที่ว่าวันนี้เราก็ มีนักกีฬาที่ที่มีผลงานจริงๆที่ ตรากตรำแล้วก็ฝึกฝนกันมันอย่างแบบเต็มที่นะครับที่ได้วันนี้ได้เห็น รับรางวัลของความสามารถเขานะครับก็ดีใจกับทุกๆคนเลยครับเราคงต้องเตรียมพร้อมของกับการที่จะไปริโอพาราลิมปิกนะครับ ของกีฬาคนพิการนี้ประมาณกันยาพยายามจะนำเหรียญและเหรียญทองกลับมาให้กับประเทศนะครับคงคง คงพยายามไม่ให้ต่ำกว่าผลงานของเราที่พาราลิมปิกที่ลอนดอนนะครับ
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบภูมิใจที่เราได้รับรางวัลนี้ ก็คือเป้าหมายต่อไปก็คือ มีจะมีการแข่งขันกีฬาครั้งหน้า ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน เป้าหมายต่อไปก็คืออยากจะ ทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะฝึกซ้อมให้เต็มที่
สำหรับกีฬานี้ที่ผมทุ่มเทไปก็ดีใจสุดๆครับเพราะว่าได้ทุ่มเทกับมันแล้วก็ได้รางวัลนี้มาครับก็ ต้องขอขอบคุณแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนนะที่คอยสนับสนุนผมแล้วก็สปอนเซอร์ทีมงานช่างทุกคนเลยครับที่ คอยเชียร์ผมผลักดันผมจนได้รางวัลนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าทั้งปีก็เหนื่อยมามาก แล้วก็อดทนซ้อมเพื่อทำผลงานมา ก็วันนี้ได้เสื้อกับถ้วยก็ดีใจมากค่ะ ก็ขอบคุณคนไทยทุกคนค่ะที่ช่วยติดตามผลงาน แล้วก็สนับสนุนเชียร์พวกเราค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเรามากเลยค่ะ
ถามว่าอุปสรรคมากไหมมากค่ะ แต่สำหรับวันนี้เราก็ต้องภูมิใจที่สุดค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณมากที่สุดทุกๆฝ่ายค่ะ ที่ support แล้วก็ช่วยเหลือค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ที่จัดงานนี้เป็นรางวัลที่ดีเพื่อมอบรางวัลให้แก่บุคลากรทางการกีฬานะคะ
ปี ห้าเก้า วางแผนเข้าสู้ วางสองด้านก็คือ หนึ่ง เตรียมไป qualify ริโอเดจาเนโร นะครับ เพื่อจะให้ได้ที่นั่งมากที่สุด แล้วก็มีโอกาสหยิบเหรียญมาให้ได้ที่สุด การพัฒนาของการกีฬา การที่จะทำสนามของเราให้เป็นปอดและหัวใจของเมืองเป็นศูนย์ฝึก พร้อมกันนั้นให้เป็นศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาที่ลงไปถึงจังหวัด เอาวิทยาศาสตร์การกีฬาไปถึงสมาคม นั่นเรากำลังจะวางแผนที่จะพัฒนาตั้งแต่ระดับจังหวัดขึ้นมา ทีมงานของเราการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงของเรากำลังจะ สรรหานักกีฬาหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมชาติอย่างเป็นระบบ และให้เป็นความยั่งยืน นะครับ เพราะฉะนั้นมาตรฐานหรือเทคนิคของเด็กไทยเนี่ยก็จะได้สร้างถูกสร้างมาตั้งแต่เยาว์วัย จนขึ้นมาสู่ทีมชาติ นั่นแหละก็คือการพัฒนายิ่งมาถึงทีมชาติแล้ว ถ้าได้ปลูกฝังแต่เด็กเขาจะพัฒนาได้ง่ายมาก และแข็งแกร่งยิ่งขึ้น
นับว่างานวันกีฬาแห่งชาติเป็นงานที่เชิดชูเกียรติให้กับเหล่านักกีฬาและบุคลากรทางการกีฬาของประเทศไทยที่เป็นผู้สร้างตำนานของวงการกีฬาไทยให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคนทั่วโลกมากยิ่งขึ้น
ทุกวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมอายุก็ หกสิบสอง ย่าง หกสิบสาม นะครับ แต่ที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าไม่ติดภารกิจอะไร ตื่นเช้ามาผมก็จะเดินเร็วหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปใช้เครื่องมือออกกำลังกายที่บริหารเอวนะหัวไหล่อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไปยกบาร์เบล แล้วก็ซิทอัพ มันรักษาโรคได้นะ ผมเนี่ยเคยเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายมาแล้วนะครับ มะเร็งมาแล้วเมื่อปี ห้าหก นั่นเอง นะครับ แต่ด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็จิตใจสำคัญที่สุด จิตใจต้องบอกว่าเราเป็นได้ต้องหายได้ และการออกกำลังกายกับการหายใจเข้าออกลึกๆ หรือทำสมาธิบ้างบางครั้งเนี่ย อันเนี้ยเป็นยาที่วิเศษที่สุด ตัวเราเนี่ยเป็นหมอที่ดีที่สุด นะครับ ผมเนี่ยมันได้กับตัวเองมาแล้ว ก็อยากจะบอกสำหรับคนที่เออยังยังไม่คิดยังไม่เริ่มว่าจะออกกำลังกายเมื่อไหร่ว่าจะต้องไปลงยิมหรือเปล่า ไม่จำเป็นหรอกครับ อยู่หน้าบ้านก็ได้ ถ้าบ้านสองชั้นเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงเนี่ยใช้ได้แล้ว ออกกำลังกายอยู่เสมอ ตรงนี้แหละครับ พวกเราจะได้แข็งแรงนะครับ ผมจะคิดว่าผมจะแข็งแรงอีกนาน
การออกกำลังกายอย่างไรล่ะ ถึงจะได้เกิดประโยชน์กับสังคม แล้วก็ส่วนรวมด้วยก็คือการออกกำลังกายด้วยการทำงานบ้าน เล็กๆน้อยๆรดน้ำต้นไม้ พรวนดินนะครับล้างจานล้างรถเช็ดรถมีกี่คันทั้งล้างทั้งเช็ดทั้งก้มทั้งถูทำอะไรจนทุกอย่างหมดเลยนะครับมันก็ได้เหงื่อแล้วสุดท้ายก็ต้องทำร่างกายให้แข็งแรงทำจิตใจให้สดชื่นเบิกบานอยู่เสมอนะครับ แล้วก็ the last ก็คือสุดท้ายที่สุดเนี่ย ก็จะขอฝากคุณผู้ชมไว้นะครับทุกคนเลยก็คือ ผมจะฝากไว้ว่าถ้าเราเอาตัวเอง ยังเอาไม่อยู่แล้วนะครับ จะไปเอาอะไรของคนอื่นให้มันอยู่ได้อย่างไรนี่แหละครับควบคุม ร่างกายนะฮะให้ได้ทั้งร่างกายทั้งจิตใจแล้วก็ความสมบูรณ์พูนสุขของเอ่อตัวเองให้มีความสนุกสนานร่าเริงอยู่ตลอดเวลาหน้าตาก็จะเป็นอย่างผมเนี่ยครับแต่ผมรู้สึกว่าจะเป็นคนยิ้มยากสักหน่อยนะครับ